สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับเกม Princess Connect re dive กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วไปเนี่ยที่ผมเปิดกาชาคริสติน่าไปทั้งหมด หนึ่งร้อยกว่า roll เนี่ย ผมก็เสียใจมากๆกับเพชรที่ผมเสียไปทั้งหมดนั้น และไม่ได้อะไรกลับมาเลยสักอย่างเลยนะครับ แม่งเศร้าชิบหาย <laughs> อ่ะ วันนี้มีตู้กาชาใหม่อัพเข้ามานะครับ เป็นตู้ของรุกะนะฮะ ซึ่งเราจะมาเปิดทั้งหมด ยี่สิบ roll กันนะครับ ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผม งั้นเรามาเริ่มกันเปิดกาชากันเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีดาวน์โหลดอีกอะโอ้โห
素敵な仲間が増えますよ。
มึงมาทรงเดียวกับคริสติน่าเลยอะเนี่ยทรงเดียวกันเลยอะอะไรวะ คริสติน่ามันก็ทรงเนี้ย จะเปิดหมดทุก multi แล้วเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะเป็นทุกเกมอะถ้ามันเป็นทุกเกมอย่างนี้ผมเสียใจแย่ โอ้โหสิบ roll แรกอย่างเกลือเลยมาสิบ roll ถัดไป ขอดีๆสัก multi ได้ไหม โอ้โห โอ้ Princess Connect
素敵な仲間が増えますよ。
ทำไมเกมมึงมันเฮ่อย่างงี้วะ ไอดีคนอื่นแม่งดวงดีกันชิบหาย แล้วไอ้ดูไอดีกู โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลย โดนเกมทำร้าย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยงั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
あたしは気まぐれだけど、やるときはやる猫なのにゃ。
สวัสดีครับ